ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมคลองใส มีชาวนาชื่อลุงสมศักดิ์อาศัยอยู่กับครอบครัวเล็กๆ ลุงสมศักดิ์ทำงานหนักทุกวัน ไถนา หว่านเมล็ดข้าว รดน้ำ ดูแลข้าวให้เติบโตอย่างดี พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว ลุงก็เก็บข้าวเก่าไว้ในยุ้งฟาง เพื่อเก็บไว้กินตลอดปี ไม่ไกลจากยุ้งข้าว มีรูหนูเล็กๆ ซ่อนอยู่ใต้โคนไผ่ ในรูนั้นอาศัยอยู่หนูตัวเล็กๆ ที่มีขนสีทองวาววับ ชาวบ้านเรียกเขาว่า หนูทอง หนูทองเป็นหนูที่ฉลาดและว่องไว แต่มีนิสัยชอบขโมยข้าวจากยุ้งของลุงสมศักดิ์ ทุกคืน เมื่อดวงจันทร์ส่องแสงเงิน หนูทองจะแอบออกจากรูของตัวเอง เดินเข้าไปในยุ้งข้าวอย่างเงียบๆ เขาจะใช้ฟันแหลมกัดกระสอบข้าวเป็นรูเล็กๆ แล้วเอาข้าวออกมากินอย่างอิ่มหนำ กินเสร็จก็เอาข้าวส่วนที่เหลือเก็บไว้ในรูของตัวเอง หนูทองคิดว่าข้าวในยุ้งมีมากมายมหาศาล เอาไปสักหน่อยคงไม่เป็นไร เขาไม่เคยคิดว่าข้าวเหล่านั้นเป็นอาหารสำคัญของครอบครัวลุงสมศักดิ์ ไม่เคยคิดว่าลุงต้องทำงานหนักแค่ไหนถึงจะได้ข้าวมา วันเวลาผ่านไป หนูทองขโมยข้าวทุกคืน ข้าวในยุ้งเริ่มลดลงเรื่อยๆ ลุงสมศักดิ์เริ่มสงสัยว่าทำไมข้าวจึงหายไปเร็วผิดปกติ เขาลองตรวจดูทั่วยุ้ง แล้วก็พบรูเล็กๆบนกระสอบข้าว และเห็นรอยเท้าเล็กๆของหนู อ้าว มีหนูมาขโมยข้าวเรา ลุงสมศักดิ์พูดกับป้าศรีภรรยาของเขา ต้องหาวิธีกำจัดหนูตัวนี้ให้ได้ ไม่งั้นข้าวเราจะหมดหมด ป้าศรีพยักหน้า ใช่แล้วพ่อ ปีนี้ข้าวน้อยอยู่แล้ว ถ้าให้หนูมากินอีก เราจะเอาอะไรกินกันดี หนูทองที่แอบฟังอยู่ใกล้ๆ รู้สึกหวาดกลัว เขาคิดว่าชาวนาคงหาวิธีจับเขาแน่ๆ แต่เขาก็ยังไม่เลิกขโมยข้าว เพราะคิดว่าข้าวอร่อยมาก และง่ายกว่าการออกไปหาอาหารในป่า อีกไม่กี่วันต่อมา หนูทองตื่นขึ้นมาตอนเช้า และได้ยินเสียงร้องไห้จากบ้านลุงสมศักดิ์ เขาแอบออกมาดู แล้วเห็นภาพที่ทำให้ใจเขาเศร้า ป้าศรีกำลังร้องไห้อยู่ในครัว ส่วนลุงสมศักดิ์นั่งหนุนหัวเศร้าๆ พ่อคะ ข้าวเราเหลือแค่นิดเดียวแล้ว จะเอาอะไรทำข้าวกินกันดี ป้าศรีพูดด้วยเสียงสั่น ไม่เป็นไรแม่ เราอดข้าวไปก่อนได้ รอข้าวใหม่สุกอีกเดือนกว่า เราคงอยู่ได้ ลุงสมศักดิ์พยายามปลอบใจ แต่เสียงก็ไม่แน่ใจ แล้วลูกเราล่ะ น้องนก น้องแก้ว เด็กๆต้องกินข้าวนะ ป้าศรีร้องไห้หนักขึ้น หนูทองได้ยินแล้วตกใจมาก เขาไม่เคยรู้ว่าครอบครัวลุงสมศักดิ์มีลูกด้วย ไม่เคยรู้ว่าข้าวที่เขาขโมยไปนั้นสำคัญขนาดนี้ เขาแอบมองไปในบ้าน และเห็นเด็กสองคนนั่งเงียบๆอยู่มุมห้อง หน้าตาผอมแห้ง เพราะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว น้องนกและน้องแก้วมองพ่อแม่ด้วยดวงตาใสๆ ถึงแม้จะหิวก็ไม่บ่น ไม่ร้องไห้ขอข้าว เพราะรู้ว่าพ่อแม่ก็ลำบาก หนูหิวแม่คะ น้องแก้วพูดเบาๆ อีกนิดนะลูก แม่ไปหาข้าวมาให้ ป้าสีเช็ดน้ำตา แล้วออกไปขอยืมข้าวจากเพื่อนบ้าน หนูทองเห็นทุกอย่างแล้วรู้สึกผิดมาก หัวใจเขาเต้นแรง ท้องของเขายังอิ่มข้าวที่ขโมยมาเมื่อคืน แต่ครอบครัวลุงสมศักดิ์กลับหิวโหย เขานึกถึงข้าวที่เก็บไว้เต็มรูของตัวเอง ข้าวเหล่านั้นเพียงพอที่จะให้ครอบครัวนี้กินได้หลายวัน ฉันทำผิดแล้ว หนูทองพูดกับตัวเอง ฉันเห็นแก่ตัวมาก ไม่เคยคิดถึงคนอื่น น้ำตาเล็กๆไหลออกมาจากดวงตาของเขา เขาตัดสินใจแล้วว่าต้องทำให้ถูก ต้องคืนข้าวให้ครอบครัวลุงสมศักดิ์ และต้องหาทางแก้ไขความผิดของตัวเอง คืนนั้น หนูทองไม่ได้นอนหลับ เขาขนข้าวทั้งหมดที่เก็บไว้ในรูออกมา แล้วใส่ถุงผ้าเก่าที่หาได้จากที่ใดที่หนึ่ง เขาใช้แรงทั้งหมด ลากถุงข้าวไปวางไว้หน้าบ้านลุงสมศักดิ์ จากนั้นเขาก็เขียนใบจดหมายเล็กๆ ด้วยดินแดงบนใบไผ่ ขอโทษที่ขโมยครับ ข้าวในถุงนี้เป็นข้าวที่หนูเก็บไว้ ขอคืนให้ครอบครัวลุงสมศักดิ์ หนูจะไม่ขโมยอีกแล้ว หนูทอง เช้าวันต่อมา ลุงสมศักดิ์ออกมาหน้าบ้านแล้วตกใจ เขาเห็นถุงข้าวใหญ่วางอยู่ และเจอใบจดหมายของหนูทอง ลุงอ่านแล้วยิ้ม เขาเข้าใจว่าหนูทองรู้ผิดแล้ว แม่เอ๋ย มาดูสิ หนูทองคืนข้าวให้เราแล้ว ลุงสมศักดิ์เรียกภรรยา ป้าศรีออกมาดูแล้วดีใจมาก โอ้ ข้าวเยอะมากเลย พอเด็กๆกินได้หลายวันแล้ว น้องนกกับน้องแก้วก็วิ่งออกมา ตัวเล็กๆ กระโดดโปรดปราน มีข้าวกินแล้ว มีข้าวกินแล้ว หนูทองซ่อนอยู่ใต้ใบไผ่ เห็นครอบครัวลุงสมศักดิ์มีความสุข เขาก็รู้สึกดีใจ แต่ก็ยังรู้สึกผิดที่ทำให้เขาลำบากมากก่อน จากวันนั้น หนูทองเปลี่ยนชีวิตใหม่ เขาไม่ขโมยข้าวอีกแล้ว แต่ออกไปหาอาหารในธรรมชาติแทน เขาหาเมล็ดหญ้า ผลไม้ป่า และแมลงเล็กๆมากิน แม้จะเหนื่อยยากกว่าเดิม แต่เขารู้สึกภูมิใจในตัวเอง นอกจากนี้ หนูทองยังช่วยเหลือลุงสมศักดิ์อีกด้วย เขาจะไปกัดหญ้าวัชพืชที่ขึ้นในนาข้าว และขุดดินรอบๆต้นข้าวให้ร่วนซอย ทำให้ข้าวเติบโตได้ดีขึ้น ลุงสมศักดิ์สังเกตเห็น และรู้ว่าหนูทองช่วยเหลือ จึงวางข้าวเปลือกเล็กน้อยไว้ให้บ้าง เป็นการขอบคุณ เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง ข้าวในนาของลุงสมศักดิ์งามและเต็มเมล็ด ครอบครัวมีข้าวกินอย่างเพียงพอ หนูทองดูแล้วมีความสุขใจ หนึ่งวัน หนูทองนั่งอยู่บนกิ่งไผ่ มองท้องฟ้าสีฟ้า เขาคิดถึงวันเก่าๆที่ขโมยข้าว และคิดถึงชีวิตใหม่ที่ทำงานหาอาหารเอง ตอนนั้นฉันคิดว่าการขโมยง่ายกว่า แต่จริงๆ แล้วการทำงานเองทำให้ฉันมีความสุขกว่าเยอะเลย หนูทองยิ้ม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเห็นแก่ตัวและการขโมยของผู้อื่น จะทำให้เกิดความทุกข์ แต่เมื่อเรารู้ผิด กล้ายอมรับความผิด และหันมาทำความดีแทน ชีวิตจะมีความสุขมากกว่า ข้อธรรมะที่สำคัญคือ เมตตา การมีใจเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียน และวิริยะ ความเพียรพยายามในการทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยความถูกต้อง การที่หนูทองเปลี่ยนจากการขโมยมาเป็นการทำงานหาอาหารเอง แสดงให้เห็นว่า ความดีและความเพียรจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง